ศูนย์การทหารปืนใหญ่เปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพล พร้อมนำญาติทหารใหม่กว่า 900 คนรับชมการแสดงความสามารถของทหารใหม่ครับ พันเอกพิสิทธิ์ปัญญานะรองผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นผู้แทนผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธานกล่าวต้อนรับญาติทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ทั้ง 5 หน่วยฝึก ภายในหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี ตามโครงการ Open House เปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพล พร้อมนำญาติทหารใหม่ซึ่งเดินทางมาจากภูมิลำเนาต่างๆ กว่า 900 คน เข้ารับชมการแสดงความสามารถนะครับของทหารใหม่ทั้ง 5 หน่วยฝึกของศูนย์การทหารปืนใหญ่ หลังผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักตลอด 9 สัปดาห์ ซึ่งได้รับความสนใจจากญาติทหารใหม่เป็นอย่างมากครับ ที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานตนเองเมื่อมาเข้ารับราชการทหาร ทั้งนี้รองผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้นำญาติของทหารใหม่ทั้ง 5 หน่วยฝึก พร้อมด้วยพวงมาลัยดอกไม้ เข้าแสดงมุทิตาจิตต่อผู้ปกครองและญาติทหารใหม่ โดยรองผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้เดินพบปะทักทายกับญาติทหารใหม่ พร้อมทั้งให้คำมั่นว่ากองทัพบกพร้อมดูแลบุตรหลานทุกคนเป็นอย่างดี เพราะทหารใหม่เป็นเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบก และเราคือครอบครัวเดียวกัน โอกาสเดียวกันนี้ศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้จัดรถบัสโดยสารของหน่วยนะครับนำญาติทหารใหม่กว่า 900 คน เยี่ยมชมสภาพความเป็นอยู่และกิจกรรมต่างๆ ภายในค่ายภูมิพล อาทิการเยี่ยมเข้าชม และการกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีทีมวิทยากรมัคคุเทศก์น้อย ของศูนย์การทหารปืนใหญ่นำเข้าเยี่ยมชม พร้อมทั้งเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ร่วมกับหน่วยทหารนะครับ จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้น เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพมีความรู้ความสามารถในการปลูกผักปลอดภัย สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ซึ่งศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ผักในโครงการนี้นะครับให้แก่ญาติทหาร เพื่อนำไปต่อยอดเพาะปลูกเพื่อรับประทานลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวของญาติทหารใหม่ได้อีกด้วยครับ